คาปูชิโน เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสตา อะไรดีนะมอคกา super ริชอย่าคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ลาเต้ลาเต้ coffee coffee คาเฟอีน เฮ้เฮ้ ร่างกายต้องการคาเฟอีนสายสาย อืม หอมชื่นใจ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ากาแฟพันธุ์อาราบิก้าจะเน้นความหอม ส่วนความเปรี้ยวนั้นก็จะเป็นเพราะเราใช้อาราบิก้ามากเกินไปนั่นเอง ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งก็จะเน้นความเข้มนุ่มลึกนะคะโรบัสต้าสองตัวนี้นำมาคั่วรวมกันก็จะต้องมีสูตรโดยเฉพาะของเขาว่าทำยังไงจึงจะได้ความเข้ม ความนุ่มลุ่มลึกหอมละมุนติดปลายลิ้นตลอดเวลา ส่วนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับกาแฟนั้นส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นมาจากที่อิตาลีเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่นคำว่าคาปูชิโนที่เราคุ้นเคยนั้น ก็มาจากนักบุญที่ชื่อ
Capuchin.
ในอิตาลีค่ะ หรือเมนู
Latte.
นั้นความจริงก็เป็นภาษาอิตาลีนะคะ แปลว่านม อิตาลีเป็นประเทศที่มีการส่งออกกาแฟเป็นอันดับที่ หก ของโลก คิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ของการส่งกาแฟส่งออกทั้งโลกเลย ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือว่าอิตาลีปลูกกาแฟเองไม่ได้ค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยปลูกเป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก แต่ก็ยังน้อยกว่าเวียดนามและลาวนะคะ กาแฟเป็นพืชที่เติบโตในประเทศแถบเส้นศูนย์สูตร หรือที่เรียกว่า Coffee Belt แถบเส้นศูนย์สูตรจะมีอากาศร้อนชื้น อย่างเช่นประเทศบราซิล เวียดนาม โคลอมเบีย อินโดนีเซีย เอธิโอเปีย หรือฮอนดูรัส ซึ่งเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตกาแฟเป็นอันดับต้นๆ และสังเกตได้เลยค่ะว่าอยู่ในแถบ Coffee Belt ที่น่าสนใจว่าทำไมอิตาลียังคงความเป็นเลิศ ก็เพราะว่าเขาเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นต่อยอดพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับกาแฟขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ และอิตาลีเองยังมีแบรนด์กาแฟโด่งดังไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอิลี ลาวาซา ซิกาเฟรโด ซเนติ คิมโบ เป็นต้น สิ่งที่ทำให้อิตาลีก้าวขึ้นมาเป็นประเทศแห่งกาแฟ ทั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นผู้ปลูกกาแฟ น่าสนใจค่ะ ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า เริ่มมีการเดินทางข้ามประเทศมากขึ้น ทำให้กาแฟซึ่งแต่เดิมรู้จักกันเฉพาะในประเทศเอธิโอเปีย ก็ถูกนำออกสู่สายตาชาวโลก โดยที่มีพ่อค้านำเมล็ดกาแฟออกไปขายที่เมืองมกค่ะ ในประเทศเยเมน เมื่อความต้องการกาแฟมากขึ้น ผู้คนก็เริ่มหาทางที่จะนำเมล็ดมาเพาะปลูกค่ะ และในขณะเดียวกันก็ถือเป็นยุคบุกเบิกในการเริ่มต้นนำกาแฟมาคั่วและต้มเป็นเครื่องดื่ม ซึ่งผู้ที่ดื่มกาแฟส่วนใหญ่ในช่วงนั้นเป็นกลุ่มนักบวชของลัทธิหนึ่งในศาสนาอิสลาม เพื่อใช้เป็นเครื่องดื่มให้นักบวชไม่ง่วง มีสมาธิมากขึ้นในระหว่างดำเนินพิธีกรรมทางศาสนา แต่ต่อมาก็ได้เผยแพร่ไปยังประเทศอื่นๆ พร้อมกับวัฒนธรรมการดื่ม โดยเริ่มจากการขยายไปแถบเอเชียตะวันตก ตามมาด้วยประเทศในแถบตะวันออกกลาง เช่นตุรกี อิหร่าน และอิสราเอล จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ สิบหก กาแฟก็ได้เดินทางจากโลกตะวันออกสู่โลกตะวันตก ผ่านการค้าขายที่ท่าเรือเวนิสในประเทศอิตาลีนั่นเอง จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่ทำให้กาแฟถูกแพร่กระจายไปทั่วยุโรป แต่ในขณะนั้นยุโรปตะวันตกยังเป็นช่วงที่ศาสนาจักรเรืองอำนาจ ส่งผลให้กาแฟจากคนอาหรับที่นับถือศาสนาอิสลาม ถูกชาวยุโรปมองว่าเป็นเครื่องดื่มของเซตัน เครื่องดื่มของซาตาน พ่อค้าชาวเวนิสจึงได้นำกาแฟมาให้พระสันตะปาปาเคลเมนที่ แปด ทรงดื่มเพื่อตัดสินชี้ชะตา เมื่อพระองค์ได้ดื่มลิ้มรส ก็ติดใจในรสชาติอันหอมหวนติดลิ้นของกาแฟ หากจะปล่อยให้กาแฟเป็นเครื่องดื่มนอกรีตศาสนา ท่านก็คิดว่าน่าเสียดาย พระองค์จึงตัดสินใจชำระล้างบาปให้แก่กาแฟ เพื่อให้กาแฟเป็นเครื่องดื่มของชาวคริสต์ และนั่นจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมการดื่มกาแฟในอิตาลี และประเทศอื่นๆในยุโรป ในช่วงแรกชาวอิตาลียังดื่มกาแฟสไตล์ตุรกีที่เรียกว่า
Cezve.
ซึ่งก็คือการนำผงกาแฟบดมาต้ม และดื่มโดยไม่กรองกากออก แต่วิธีการต้มแบบนี้ต้องใช้เวลานานไม่ทันต่อจำนวนลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น ต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ แองเจโล โมริออนโด ก็เป็นผู้ผลิตคิดค้นเครื่องทำเอสเปรสโซ่ขึ้นมา โดยเป็นการใช้แรงดันจากไอน้ำ วิ่งผ่านกาแฟที่บดละเอียด จนได้กาแฟรสชาติเจ้มจนที่เรียกกันว่าเอสเปรสโซ่ คำว่าเอสเปรสโซ่มาจากคำว่า esprimere เป็นภาษาอิตาลีแปลว่ากดออก ซึ่งแนวคิดของเอสเปรสโซ่ก็คือเตรียมเครื่องดื่มและชงในเวลาอันรวดเร็ว สิ่งนี้จึงกลายมาเป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมการดื่มกาแฟเอสเปรสโซ่ของชาวอิตาเลียน และยังนำมาสู่การคิดค้นสิ่งประดิษฐ์และการเปลี่ยนแปลงในวงการกาแฟเป็นอย่างมาก มีทั้งการพัฒนาให้เครื่องชงที่เล็กลง และเพิ่มแรงดันให้มากขึ้น ซึ่งก็ช่วยย่นระยะเวลาในการชงเป็นอย่างมาก ต่อมาก็มีผู้ประดิษฐ์วาล์วเพื่อควบคุมอุณหภูมิและการปล่อยแรงดัน จนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คุณกัจจะ
J.
ก็ได้พัฒนาเครื่องเอสเปรสโซ่ที่ใช้แรงดันน้ำแทนไอน้ำได้สำเร็จ ซึ่งกาแฟที่ออกจากเครื่องนี้ก็จะไม่มีกลิ่นไหม้ มีรสชาติที่สมบูรณ์แบบมาก และที่สำคัญก็เป็นครั้งแรกของโลก ที่กาแฟที่กดออกมาจากเครื่องเอสเปรสโซ่มีชั้น crema ภาษาอิตาเลียนก็จะหมายถึงครีม ชั้นโฟม ฟองสีน้ำตาล ที่ลอยอยู่ด้านบนสุดเมื่อกดกาแฟเอสเปรสโซ่ออกมา หลังจากนั้นเป็นต้นมาเครื่องชงกาแฟชนิดนี้ก็กลายเป็นต้นแบบในการพัฒนาเครื่องชงกาแฟมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ถ้าวันนั้นไม่มีนักประดิษฐ์ชาวอิตาเลียน เราคงไม่มีวันนี้ที่จะใช้เอสเปรสโซ่ในการเป็นพื้นฐานทำกาแฟรูปแบบอื่นๆ อย่างเช่นคาปูชิโนซึ่งชาวอิตาเลียนจะเรียกว่า caffè latte หรือมัคคิอาโตให้เราได้ดื่มกัน และอย่างที่บอกว่ากาแฟทุกรูปแบบจะมีเอสเปรสโซ่เป็นพื้นฐาน และเราก็จะผสมโน่นนี่นั่นเข้ามาแล้วก็เรียกชื่อเป็นอย่างอื่นมากมายเลยนะคะ และคอกาแฟทั้งหลายห้ามพลาด เมื่อเวลาที่ท่านเดินทางไปถึงประเทศอิตาลีประเทศแห่งคอกาแฟแล้ว ท่านต้องเรียนรู้วัฒนธรรมนี้ค่ะ ร้านกาแฟในอิตาลีมีอยู่สองประเภท คือบาร์เป็นร้านกาแฟที่ยืนดื่มที่เคาน์เตอร์ไม่มีที่นั่ง ถือว่าเป็นการพักเบรกชั่วคราว ดื่มเอสเปรสโซ่หนึ่งช็อตแล้วจากไป และอีกแบบหนึ่งก็คือคาเฟ่ซึ่งเป็นการนั่งพักเบรกยาวที่เน้นบรรยากาศ เหมาะสำหรับการนั่งพูดคุยกันนานๆมากกว่าค่ะ ก็อย่าลืมไปดอมดมและดื่มให้ถูกตามวัฒนธรรมนะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม เช่นคาปูชิโนใช้ดื่มเฉพาะมื้อเช้า และไม่ดื่มหลังเที่ยงไปแล้ว เพราะชาวอิตาเลียนถือว่าเขามีผลิตภัณฑ์นมต่างๆ มากมายอยู่ในอาหารอยู่แล้ว อย่างเช่นชีส ก็ไม่ค่อยดื่มนมมากนัก นมจะมีไว้สำหรับใส่เอสเปรสโซ่กลายเป็นคาปูชิโนและนมมีไว้ให้ทารกเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเมื่อร่างกายชาวอิตาเลียนต้องการคาเฟอีนอีกเพียงเล็กน้อย ในช่วงบ่ายเขาก็จะขอเอสเปรสโซ่ซึ่งชาวอิตาเลียนจะไม่เรียกกาแฟเอสเปรสโซ่แต่จะเรียกว่าคาเฟ่เฉยๆ เพราะคำว่าเอสเปรสโซ่เป็นศัพท์ทางเทคนิคนะคะจำไว้ค่ะคาเฟ่คือเอสเปรสโซ่ในอิตาลีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรูปแบบต่างๆของเอสเปรสโซ่เช่น doppio ซึ่งเป็น double shot ของเอสเปรสโซ่ตาสว่างกันไปเลย เคยเห็นมีผู้สั่งไม่ใช่แค่ double shot แต่เป็น triple shot น่ากลัวจะตาค้างไปจนถึงเช้าเลยมั้งคะ หรือกาแฟอีกตัวหนึ่งที่มักจะได้ยินเขาสั่งกันก็คือมัคคิอาโตพร้อมนมเพียงเล็กน้อย กรรมวิธีในการดื่มก็มีหลากหลายเอาใจคอกาแฟมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนป้าฝนเองเนี่ยก็จะชอบดอมดมความหอมกลุ่นละมุนละไมของกาแฟอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถที่จะดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนได้ เพราะทำให้นอนหลับยาก ก็จะมี decaffeinated coffee ติดเอาไว้อยู่ที่บ้านอยู่เสมอนะคะ ใครที่ชื่นชอบกาแฟเหมือนป้า แต่นอนไม่ค่อยหลับก็ลองหาซื้อดูค่ะ สมัยนี้เขาไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วนะคะ ไม่ได้ค่ะโฆษณาอีกแล้ว และที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะบอกว่า ยังมีความต้องการที่หลากหลายในรูปแบบต่างๆของกาแฟอยู่มากมาย คิดว่ายังมีช่องว่างและยังมีโอกาสที่เราจะได้ประดิษฐ์คิดค้นพัฒนาต่อยอดต่อไปได้อีกนะคะ และนอกเหนือจากกาแฟที่ประเทศไทยปลูกได้เป็นลำดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกแล้ว เราก็ยังมีชาชักที่โด่งดังไปทั่วโลกอยู่ด้วยนะคะ สังเกตว่าหลายรายทีเดียวที่นำชาชักนั้นไปทำชาไข่มุกด้วยค่ะ แล้วเราจะพัฒนาชาชักของเราให้เป็นอะไรอีกดี จะสร้างสรรค์ต่อยอดช่องว่างช่องโหว่ที่ยังมีโอกาสนั้นให้เป็นอะไร ลองมาคิดกันดูนะคะ แล้วติดตามกันใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ